Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 I'm safe and sound.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ODEN TV กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นตัวของ Tulen นะครับ หรือว่า ป่าเวทอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะ ผมมองว่า Tulen เนี่ยเป็นตัวที่ สามารถที่จะเล่นได้ทุก rank นะครับ ไม่ว่าจะเป็น rank Diamond ยัน rank Glorious เลยนะ เพราะว่าตัวมันเนี่ย มี damage ที่แรงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ burst ได้ใน combo เดียวนะ ถ้าเกิดว่าเจอตัวบางๆนะครับ เกมนี้เราเจอเป็น ลิงนะครับ ซึ่งตัวลิงเนี่ยเป็นตัวที่ Tulen ไม่ค่อยชอบนะ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ ต้นเกมเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ สำหรับ Tulen เป็นตัวที่ เก่งในช่วง late game นะ ต้นเกมอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพอกลางเกมถึง late game เนี่ย ตัว Tulen ก็จะแรงเองนะครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะ ไม่ต้อง รีบร้อนนะครับ ใจเย็นนะ ต้องรวยครับ เล่น Tulen นะ ต้นเกมเราอาจจะทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ซึ่งเกมนี้เราเจอเป็น หยานโลมิ่งนะครับ ทีมเราหยิบเป็นหยานโลมิ่งนะ อาจจะเล่นยากในช่วงต้นเกมนะครับ ต้องทำใจนะเกมนี้ อย่างน้อยเขาก็ออกของ roam ให้นะ ข้างล่างน่าจะเล่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เรา พยายาม track wave อยู่เรื่อยๆนะ ถ้าตรงไหนเล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนนะครับ ดูก่อนนะ ผมว่าเลือกที่จะเปิด Dark Slayer ดีกว่านะ ด้วยความที่ มันเป็นหยานนะโรมมิ่งอ่ะ มันเล่นยากนะครับ ยิ่งต้นเกมเนี่ย หยานจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ตรงนี้เรา มีฟอร์เรนวะ ต้องรออันเลนนะ ไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่านะ โอเค อันเลนมานะครับ อย่างนี้ต้องรีบ burst นะ ค่อยๆเล่นไปนะครับ ไม่ต้องฝืนนะ ก็กลับมาวน timing นะครับ เกมนี้อาจจะ ขัดใจคนดูหน่อยนะ เพราะว่าเราเป็นตัวที่แบบ ตั้งรับอะ แถมข้างล่างเราโดนไปแล้วอะดิ โหแล้วลิงมาไงเนี่ย เฮ้ย โอเค จังหวะเมมนะครับเมื่อกี้ นึกว่าจะตุยแล้วนะ ถือว่าดวงดีนะครับ ลิงทุบไม่ขีนะ ตรงนี้เรากลับไปรีก่อนนะครับ เดี๋ยวเรารอได้เป็น เอาเพื่อนโดนดักนะครับ ตรงนี้ ยังไง โหบังได้ ฝากด้วยเพื่อน เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ จะไปไหนทอน เรียบร้อยครับ ถือว่าแรงนะ ต้นเกม อันนี้คือยังไม่ได้แบบ ดาบฟาร์มนะครับ หรือว่าโลกินะ ได้แค่รองเท้าเจาะเวทนะครับ damage ก็ใช้ได้อยู่นะ เหมือนเดิมครับ เรา เหมือนว่าจะมีลิงตรงนี้นะ เพื่อน ใส่ได้นะ ไอลิงตัวนี้มันแปลกๆว่ะ เฮ้ย เกินไป อันเลน ใจคอทำด้วยอะไรเนี่ย สไลด์มากด execute ตึงๆนะครับเมื่อกี้ เหลือจะเชื่อนะ ผมนี่ร้องเลย ไม่เป็นไรครับ เราแบ่งๆเพื่อนไปนะ ตอนนี้เราฟาร์มไปก่อนนะครับ ถือว่าเกมนี้เราเจอแบบ ตัวค่อนข้างจะแพ้ทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านลิเลียนานะครับ แล้วก็ ลิงนะ ชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะขึ้นเป็นอาโกนี่ดีกว่านะครับ เอาแบบแรงไปเลยนะ ต้นเกมนะครับ แต่ว่าตรงนี้หยานโดนไปแล้วดิ โอ้โห ข้างบนก็โดนนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โดนแบบ ทั้งล่างทั้งบนนะครับ เดี๋ยวฟาร์มไปก่อนครับ เราพยายามหาตังค์อยู่เรื่อยๆนะ ระวังซ้ายนะ ข้างล่างเป็น กิลเดอร์แล้วก็ทอนนะครับ เราต้องมีตัวเล่นให้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเราแบบเข้าไปดุ่มๆเนี่ย โดน ซีซีแน่นะครับ เกมนี้ก็ ซีซีเยอะนะ เป็นกิลเดอร์นะครับ เพื่อนเหมือนจะเล่นนะครับ ตรงนี้ ยังไงเพื่อน ผมไม่มี stack กันดิ ยิงไปก่อนนะครับ ไม่ตายนะ คือ เราไม่มีไฟฟ้านะ มันช็อตไม่ได้ดิ damage ก็เลยขาดไปนิดนึงนะครับ แล้วเพื่อนโดนดัก เฮ้ย โอเค อย่างนี้ต้องปล่อยนะครับ แล้วมันจะเอาผมด้วยไง โอเค ต้องปล่อยจริงแล้ว ฝั่งตรงข้ามมันเล่นดุกันจังอ่ะทุกคน มีการฟิกมาโป๊กด้วยนะเมื่อกี้ เอาเรื่องจัดนะครับ เกมนี้แบบน่าจะเจอตึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราเคลียร์ wave ไปก่อนนะครับ ค่อยๆเล่น ค่อยๆเคลียร์ไปก่อนนะ อาจจะต้องแบบ รอ late จริงอะเกมนี้ดูทรงแล้ว เพราะว่าเรามีทางด้านหยานด้วยนะครับ หาตังค์ไปก่อนนะ buff ฟ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็น buff ที่สำคัญกับทูเลนนะครับ เพราะว่า ตัวมันต้องใช้ mana นะ ในการ ฟาร์มหรือว่าในการฆ่านะครับ ชิ้นต่อไปผมก็จะขึ้นเป็นทางด้าน Ria Blessing นะครับ ก็จะเอามาช่วยใน เวลาเราเลือดน้อยอย่างเงี้ย มันก็จะ สามารถที่จะกลับมาฟาร์มแล้วก็ดูดเลือดได้นะครับ ตรงนี้นะ ข้างล่างเหมือนจะมีการ fight นะครับ เอามาซอยนี้ไง ขอลอง damage หน่อย โอเค โคตรแรงนะครับตอนนี้ ถือว่า damage เราก็ ยังดัก burst พวกตัวบางๆได้นะ ยังไงเพื่อน เล่นได้นะ โอเค ไหลได้นะครับ ยิงไปก่อนนะครับ ตอดไปก่อนนะ อันนี้ก็เป็น ข้อดีของทูเลนนะครับ คือ สมมุติถ้าเรา ยิง ulti ตายเนี่ย ulti เราจะ cooldown ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ จาก 10 กว่าวิเนี่ย มันจะเหลือ 4 วิ 5 วินะครับ ในช่วงต้นเกมนะ แต่ถ้า late game ไปเนี่ย น่าจะ 1 วิ 2 วิได้มั้ง ไม่ตายด้วย โอ้โห ถือว่าได้กดดันนะครับ ช็อตนี้ รูปเกมตอนนี้ก็ถือว่ากลับมาบ้างแล้วนะครับ ยังไงเพื่อน เหมือนจะเล่นนะ อันเลน โอ้แล้วฟิกมา โอเค เอาแล้วผมไม่ตายด้วยไง สวยจัดนะครับ ช็อตนี้ ถือว่ายังกดแข่งทันนะ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเรากลับมาฟาร์มหาเลือดไปก่อนนะครับ โอเค ได้นะ เราไม่ต้องกลับบ้านนะ เพราะว่าตอนนี้เราน่าจะมี item ชิ้นเล็กของ Ria Blessing นะ สามารถที่จะ ดูดเลือดได้เล็กน้อยนะครับ ไม่เล็กน้อยดิ ตอนนี้จะเต็มแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอเราได้เป็น ทางด้าน รีอาเสร็จเนี่ย ผมจะขึ้นเป็นมงกุฎนะครับ เพื่อที่จะเอา damage ขั้นสุดนะ เกมนี้ผมกะว่าจะไม่ออกเป็น ลูกแก้วด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเป็น damage สุดเลย มาดูความแรงของทูเลนนะครับ โอเคได้อยู่นะ เกือบโดนล้านนะครับเมื่อกี้ ตอนนี้เราถือว่า พร้อมในระดับหนึ่งนะครับ ต่อไปก่อนนะ เจ็บอยู่นะน่ะ ผมว่าน่าจะมีครึ่งหลอดอะลิงเมื่อกี้ ดูดิ เจ็บนะ เจ็บนะ เอาเรื่องอยู่นะครับตอนนี้ ด้วยความที่เรามันมีอาโกนี่ด้วยนะครับ มันจะ เผาแรงนะสำหรับอาโกนี่นะครับ ค่อยๆตอดไปนะครับ ปลา1 skill 2ถอยอย่างเงี้ย เก็บ stack ไปนะครับ ถือว่าเป็นการ ปั๊ม damage นะ เฮ้ย โอ้โห โดน flick ใส่ ลิเลียตัวนี้มันเอาเรื่องจัดนะทุกคน แต่ว่าฟอร์เรนตรงนี้ เรียบร้อยครับ เข้ามาอย่างนี้ก็โดนนะครับ ถือว่ารูปเกมแบบเหมือนจะกลับมานะ แต่ว่า มันก็ยังแบบทำเกมไม่ได้นะครับ ด้วยความที่ลมเรามันเป็น หยานด้วยแหละ ยังไง เล่นได้นะ สไลด์หลบ โอ้โห ไม่นะเพื่อน บางทีมันก็หลายช็อตแล้วนะ ทีมผมเนี่ย ตอดไปก่อนครับ สรุปว่าใครตอดใครวะเนี่ย ผมเจ็บกว่าเฉยเลย เนี่ยพยายามเก็บ passive แล้วก็ เดินเข้ามาช็อตๆนะครับ ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็ยิง ulti ไปเลยนะ อย่างน้อยก็ได้ตอดเลือดนะครับ ปั๊ม damage นะ กดดันให้ฝั่งตรงข้ามกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราตี object นะครับ ยังไงเพื่อน เฮ้ย อย่างนี้โดนนะเนี่ย เรียบร้อยครับ ประมาท damage นะ เอาแล้วลิง เรียบร้อยอีกตัวนะครับ ตอนนี้ damage เราค่อนข้างที่จะเวอร์นะ แต่ว่าช็อตเมื่อกี้ก็แอบเสี่ยงนะครับ ด้วยความที่เพื่อนเนี่ยกำลังตีมังกรกันอยู่นะ ห้าวเป้งอยู่คนเดียวเลยนะครับ เมื่อกี้ ถ้ามี passive เนี่ยพยายามเดิน ไล่ตอดนะครับ ตอดไปก่อนนะ เจ็บอยู่นะน่ะ ตัวเราก็มีตัว poke ดีนะครับ ทั้ง อีกี้แล้วก็เป็น ตัวเราด้วยนะ ที่สามารถที่จะ poke ได้นะครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วง late game นะครับ ถือว่าเราค่อนข้างที่จะคุมเกมได้นะ ด้วยความที่ ฮีโร่ฝั่งผมเนี่ยตัว late เยอะนะครับ อย่างนี้ก็น่าจะเล่นง่ายนะ late game นะครับ ต่อไปก่อนนะครับ เจ็บอยู่นะน่ะ ถ้ามี passive ผมว่าน่าจะ มี 80 เปอร์อะเมื่อกี้ โอ้โห นี่ไง โอเคยังรอดอยู่นะ ด้วยความที่ตัวเรามันออกเป็นรองเท้าเจาะเวทนะครับ damage มันก็จะแรงนะ แต่ว่าเวลาโดน stun เนี่ยมัน กว่าจะหาย stun นะ ยังไงเพื่อนถอยดีกว่าไหม เลือดไม่พอมาดิ โอ้โห แล้วโป๊กมา ไม่ตายหรอเมื่อกี้ ตอนนี้ยังทรงๆกันอยู่นะครับ น่าจะต้องรอ Dark 15นะ วัด Dark 15นะครับ ยังไงอาเลน บีบเขามาฝั่งนี้ได้ปะเพื่อน โหแต่เขาไปนู่นนะดิ ยิงได้นะครับ โหแข็ง ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าล่อซื้อแข็งนะ เอาก๊อตไหมเพื่อน โอเค ตรงนี้มีฟอร์เรนนะครับ น่าจะเอาไม่ได้นะ ฮายาเตะก็อยู่ล่างนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เรา ฟาร์มไปก่อนนะครับ อาจจะต้องรอ carry มายิงนะ แต่ว่าข้างบนเหมือนจะโดนปิดนะครับ อย่างนี้ ผมมานะ ตรงกลางมีไอ้นี่นะ เล่นได้เนี่ย เฮ้ย โอ้โห ยังไง โอ้โห ทีเดียวหายเลย มันแรงไปไหนเนี่ย ไอตัวลิงเนี่ย เมื่อกี้แบบ คิดว่าจะตายแล้วนะ ทางด้านทอนนะครับ แต่ว่า เหมือนจะไม่โดน skill หนึ่งนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว รอล้างแค้นนะครับ ตอนนี้ ยังไงเพื่อนมาอยู่นะ โอ้โห แล้วไม่ตายด้วย เอาตัวนี้ดิ บังอาจบังให้เพื่อนเนี่ย อยากจะบังนะใช่ไหม โอเค ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามตาย3ตัวนะครับ เฮ้ย ยังไงเพื่อน โอเค เก็บลิงมาได้นะครับ ตรงนี้ อย่างนี้น่าจะจบได้นะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย เหลือทอนกับกิลเดอร์นะครับ เก็บ stack ก่อนนะครับ มาดิ โห แล้วไม่ตายด้วย โอเค อย่างนี้จบเลยเพื่อน ตีบ้านละ ไม่สนละ โอเค กว่าจะจบได้นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่แบบต้นเกมก็เล่นยากแล้วนะ late game มาก็ต้องแบบรอเล่นกับเพื่อนอีกนะครับ ก็ ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ